สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาตามติดกันต่อที่ชาวราศีเมษธาตุไฟนะคะ อดีตชาติ ปัจจุบันชาติ อนาคตชาตินะคะ วางแผนร่วมกันกับเพื่อนๆชาวราศีเมษธาตุไฟค่ะ ราศีเมษธาตุไฟขอบคุณท่านสมาชิกกัลยาณมิตรมากมายที่สนับสนุนอาจารย์ยุ้ยนะคะ ขอเป็นกำลังใจกันต่อไปค่ะ มาร่วมเดินทางวางแผนชีวิต กับชาวราศีเมษค่ะ อดีตชาติค่ะ The Tower เด็กถือถ้วย สองไม้ หกเหรียญ ราชาถือดาบ The Empress เด็กถือดาบ อดีตชาตินะคะ เป็นคนขี้เล่นนะคะ ชอบเย้าแย่แสหาเรื่องเนาะเอาแต่ใจตนเอง เป็นเด็ก ที่ ถูกตามใจ เนาะ ตัวอ้วนๆตัวเล็กๆนะ เป็นคนตัวเล็กๆที่ อยู่ กับ ครอบครัว อยู่ในเมืองกรุงเมืองหลวง แห่งหนึ่งนะอดีตชาตินะ เป็นคนที่ ชอบ ทะเลาะวิวาท เป็นอันธพาลครองเมือง การใช้ชีวิตไร้สาระ ขี้หงุดหงิด ชอบเย้าแย่แสหาเรื่องไปวันๆ มีนิสัยเหมือนเด็ก ก็ได้เดินทางไปต่างที่ต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล ครอบครัวสนับสนุน มีพ่อแม่พี่น้อง คอยสนับสนุน มีการเงินใช้จ่ายที่สุขสะดวกสบาย มีชีวิตที่ มีเกียรติยศชื่อเสียง ก็ไปพบรัก กับ เพศตรงข้าม ที่ไม่ได้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีเท่าไร ก็ได้พบรัก ดูแลกันและกัน ก็มีบุตรหลานบริวารด้วยกัน สุขสนโลดโผน ก็ได้เป็น คุณนายคุณชายมีคนรัก ได้ บุตรมาหนึ่งคน ตามติดกันต่อไป เข้าสู่ ปัจจุบันชาติ อดีตชาตินั้นชอบชวนผู้คนทะเลาะวิวาท เป็นคนขี้หงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายเอาแต่ใจ แล้วปัจจุบันชาติต้องมาพบกับเจ้ากรรมนายเวร ที่ตนเอง ได้ไป ดูหมิ่นดูถูกเหยียบหยามเขา มาเจ้ากรรมนายเวรตามติดไหม สามดาบ อัศวินถือไม้ เจ็ดถ้วย The Chariot สองไม้ สามไม้ Devil พอเข้าสู่ปัจจุบันชาติก็ ยังเป็นคนขี้ใจร้อนหงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายไม่เปลี่ยนแปลง เป็นคนอารมณ์ร้อนเอาแต่ใจ เป็นคนที่บุกตะลุยไปข้างหน้าอยากได้อะไรแล้วต้องได้ใจร้อนขาดความ ละเอียดรอบคอบเดินทางไปต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล มีความมุ่งมั่นมีความฝันจะลงมือทำความฝันให้เป็นจริง สิ่งที่ปรารถนาโชคดีจากการลงมือทำนั้น ฝันจะเป็นจริงหรือไม่นั้นก็ไปพบรักกับคนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล เป็นคนที่ได้ดีนอกถิ่นเกิดไปพบกับคนรักคู่รักที่เป็นคนในฝัน แต่คนในฝันนั้น ก็เป็นบุคคลที่ได้ดีนอกถิ่นเกิด ยังไม่มีอะไร ครบถ้วนทั้งบ้านรถหลักทรัพย์ที่ดินถ้าปรารถนาคนรักคนไกลนี้ ก็ เป็นคนไกล ที่ตนเองได้แต่ฝันถึงปรารถนาแล้วไม่สามารถ ทำสำเร็จได้เพราะตนเองนั้นเร่าร้อน ด้วยแรงริษยา ปรารถนา ในสิ่งที่มากไปกว่านั้น ก็คือ ได้กลายเป็น อสุรินราหูพยามารผู้เรืองเดชณปัจจุบันชาติรัก โลภโกรธ หลงเร่าร้อนรุนแรงด้วยไฟราคะที่ คุกรุ่น ก็ได้ไปพบรักกับคนไกลนะ คนที่ มีให้ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม เข้าสู่ อดีตอนาคตกาลถัดไป ปัจจุบันชาตินั้นได้ไปพบคนในฝัน เป็นคนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล ตนเองนั้นก็ ไม่สมหวัง เพราะสิ่งที่ตนเองปรารถนานั้นใต้ก้นเบื้องลึก ของจิตใจนั้น ก็คือ ยังไม่พอ เข้าสู่ อนาคตกาลถัดไป ราชินีถือดาบ The Sun 6 ถ้วย 7 ถ้วย 8 ถ้วย The Lover 6ถ้วย 5ไม้ เข้าสู่อนาคตกาลถัดไป ก็เป็นคนที่ ยิง ถือเกียรติและศักดิ์ศรี เป็นคนที่เชื่อมั่นในตนก็ได้พบรักกับชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล ได้รับการอุปถัมภ์ ฝันเป็นจริง ประสบความสำเร็จเดินทางใกล้ๆไปต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นง่ายได้ มีสุขภาพพรามัยที่แข็งแรงนะชอบทำการสิ่งใดๆโลดโผนก็ได้พบรักกับคนไกลลงมือทำความฝันให้เป็นจริง กับการได้แต่งงาน มีบุตร กับคนไกล กับคนที่มาอุปถัมภ์ ให้ความสุขทุกสิ่งทุกอย่างแต่ฝันนั้น คือคนไกลอีกคนนะก็ไปพบรักเผื่อเลือก ก็พัดพรากห่างไกล จากคนเก่าคนที่คุ้นเคย เขาไปแล้วไปลับไม่กลับมา อย่างน้อยก็ได้พบรักกับคนสวยคนหล่อที่ให้ความอุปถัมภ์หลักแหล่งที่อยู่อาศัยสุขสะดวกสบายแต่คนไกลที่พัดพรากนั้นไม่สมหวังผิดหวัง ได้มาพบคู่กับอีกคนที่มีลูกติดมาด้วย แต่คนรักเก่านั้น ที่รู้จักคุ้นเคยกันมาก่อน ก็เขาไปแล้วไปรับไม่กลับมาตนเองก็ได้ ทำการงาน ตามลำพังเป็นคนที่มีทัศนคติขัดแย้งกับกลุ่มทีมเพื่อนร่วมงานเป็นคนทำการงานใหญ่เกินตัวไม่สามารถร่วมทีมกับการงานผู้ใดได้ ทำงานศิลปะ ปรารถนาให้คนไกลนั้นมาร่วมงานด้วยแต่ก็ต้องผิดหวังไปพบรักกับคนที่ ประสบความสำเร็จเป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลมีลูกติดที่มาอุปถัมภ์สนับสนุนชีวิต การงานและที่อยู่อาศัยให้ได้มีชีวิตที่สุขสะดวกสบาย คำแนะนำค่ะ การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมีมุมมองใหม่ มีมุมมองใหม่ที่แตกต่าง การปรับปรุงเพื่อเข้ากับ สถานการณ์ใหม่ๆได้ก็จะเป็นผู้รอด สิ่งที่ปรารถนาอยากจะได้แล้วไม่ได้นั้นเพราะเป็นผลบุญกรรมแต่ชาติปางก่อนไม่ได้ร่วมใช้ชีวิต กับคนในอดีตชาติ ปรารถนาทำดีแล้วจะได้ดีนั้นก็ไปพบกับ คนที่ผ่านการหย่าร้างมา เป็นชาวต่างชาติต่างประเทศต่างแดนต่างถิ่น เป็น เจ้ากรรมนายเวร นะ สิ่งที่ตนเองเก็บกอดเอาไว้นั้น ก็เหนียวแน่นนะได้เป็นเศรษฐีขี้เหนียว ควรแบ่งปันการเงินนั้นไปให้การบุญการกุศล เพื่อเสริมบารมีณ ปัจจุบันชาติ สู่อนาคตการ เพื่อปรารถนาสิ่งที่ใฝ่ฝันอยากได้ที่มันไม่ได้นั้น จะได้ลดความเครียดวิตกกังวล กินไม่ได้นอนไม่หลับ เจ็บป่วย กับสุขภาพ ที่ยืดเยื้อมายาวนาน คิดวิตก กังวลแต่ในเรื่องที่ไม่ดี การได้รับในสิ่งที่ปรารถนาควรพอใจในสิ่งที่มี มีความมั่นคงทางการเงินและฐานะ สิ่งที่ไปจบไปแล้วนะก็จบไป สิ้นสุดการรอคอย สิ่งที่ได้นั้น มันไม่ได้เพราะเป็นผลบุญกรรม ต้องมาพบ กับอีกคนและรักอีกคนนะ ไม่ได้พบเนื้อคู่นาบุญแต่ชาติปางก่อน 8ถ้วย พบกับรักที่พลัดพราก รักที่พลัดพรากนั้น ทำให้วิตกกังวล กับสิ่งที่จบสิ้นไปแล้วนะอย่างน้อยก็ยังได้มีการงานการเงินที่มั่นคงได้พบกับ เศรษฐีคนไกลนะทำให้ชีวิตสุขสะดวกสบายได้อย่างเสียอย่าง